สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาทำ random ในหัวข้อ ใครที่จะเข้ามามอบความรักให้กับคุณเร็วๆนี้ เรามาดูกันนะคะว่าเร็วๆนี้ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักในรูปแบบใดบ้าง ใครที่จะเป็นคนทำให้คุณมีความสุขกับความรักหลังจากที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันนะคะ ใครที่จะเข้ามามอบความรักให้กับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ในเร็วๆนี้ ราชาถือถ้วย คนคนนี้เป็นคนที่มามาหายหายในความสัมพันธ์ เป็นคนที่เหมือนจะรักคุณ แต่ก็ทำให้คุณรู้สึกสับสนว่าเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่ บางครั้งเขาก็ดูเหมือนที่จะทุ่มเทความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณ แต่หลายๆ ครั้งเขาก็เหมือนยังไม่พร้อมที่จะหยุดที่คุณ ดังนั้นคนที่จะมอบความรักให้กับคุณในเร็วๆนี้มีโอกาสเป็นไปได้ว่าเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว เป็นคนที่มามาหายๆในความสัมพันธ์ และคุณไม่เคยรู้สึกถึงความมั่นคงในความรักที่เขามีให้กับคุณเลย หกเหรียญเป็นการกลับมาให้โอกาสซึ่งกันและกัน คนคนนี้จะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้ง เขาจะกลับมาเพื่อขอมอบความรักที่ดีให้กับคุณ ไม่ว่าที่ผ่านมาเขาจะทำอะไรกับคุณไว้ก็ตาม แต่ในตอนนี้ความคิดความรู้สึกของเขา เขาอยากกลับมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณอีกครั้ง หลังจากที่เขาได้เรียนรู้แล้วว่าใครหรืออะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดหรือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา ดังนั้นการกลับมาขอโอกาสหรือการกลับมาให้โอกาสกันและกันในครั้งนี้ มันจะเป็นการกลับมาด้วยสติด้วยสมองไม่ใช่เรื่องของอารมณ์หรือการเอาชนะกัน เขาจะกลับมาขอโอกาสและกลับมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณอีกครั้ง สองเหรียญค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าคนที่จะเข้ามามอบความรักให้กับคุณเร็วๆนี้คือคนที่วนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณกับเขาอาจจะรักกันเลิกกันจบกันหลายครั้งหลายครา แต่ก็ยังวนกลับมาหากันเสมอ และครั้งนี้ก็เช่นกัน เขากำลังจะวนกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง เพื่อกลับมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่ง แปดดาบ จริงๆคุณรู้สึกอึดอัดกับความสัมพันธ์นี้มากพอสมควรนะคะ คุณอยากหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้มาก คุณรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไม่ถึงไหน ถอยกลับก็ไม่ได้ เดินหน้าก็ไม่ได้ คุณอยากที่จะหลุดพ้นจากมันมาก ดังนั้นในช่วงเวลาที่คุณกับเขาห่างกันไป มีปัญหากันไปหรือเลิกกันไป คุณไม่เคยตามง้อหรือตามขอให้เขากลับมาเลย ทั้งๆที่คุณอยากทักอยากคุยกับเขา แต่คุณเลือกเลือกที่จะห้ามตัวเองไม่ให้ทำแบบนั้น เพราะคุณรู้สึกว่าถ้าหากเขาคุณกับเขาไม่มีการพูดคุยกัน ถ้าหากคุณไม่ทักไป สุดท้ายทุกอย่างมันจะต้องจบ สุดท้ายทุกอย่างมันจะไม่สามารถไปต่อได้ คุณอยากให้มันอยู่ในจุดนั้น คุณเลยพยายามที่จะไม่ไม่ทำอะไรอีกแล้วกับความสัมพันธ์นี้ แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาทุกครั้งแล้วมันก็ทำให้คุณไม่สามารถออกไปจากความสัมพันธ์นี้ได้สักที เด็กถือถ้วย เขาจะกลับมาเริ่มต้นความรักกับคุณอีกครั้งนะคะ คนคนนี้จะกลับมามอบความรักให้กับคุณ อาจจะกลับมาโดยที่ เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น จู่ๆก็จะกลับมาพูดคุยชวนคุณพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบ หรืออาจจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณ ซึ่งการขอความช่วยเหลือเป็นข้ออ้างในการเปิดประเด็นพูดคุยกับคุณเท่านั้น คนคนนี้จะพยายามกลับเข้ามาในชีวิตของคุณแบบเนียนๆ กลับเข้ามาโดยที่ไม่มีคำขอโทษหรือไม่ขอโอกาส แต่จะพยายามทำเหมือนกับเราไม่เคยเลิกกัน ทำเหมือนกับเรายังรู้จักกันดี เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าเขายังจำทุกอย่างเกี่ยวกับคุณได้ แล้วเขาก็ยังทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณชอบ เขาจะทำสิ่งเหล่านั้นให้กับคุณ จนคุณรู้สึกว่าตกลงนี่เรากลับมาคุยกันตอนไหน ตกลงเรากลับมาเป็นแฟนกันตอนไหน หรือกลับมาเป็นคนรักกันตอนไหน เพราะเขาจะทำทุกอย่างเหมือนเดิมที่สุดในแบบที่เขาเคยทำ และเขาจะค่อยๆคืบคลานเข้ามาในชีวิตของคุณ The Wheel of Fortune เร็วๆนี้คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆนะคะ และจ๋าก็จะมองว่าคนคนนี้ต่อให้คุณมีปัญหากันกี่ครั้ง เลิกลากันกี่ครั้ง ตัดจบกันกี่ครั้ง แต่ละครั้งห่างหายกันไปนานเท่าไหร่ต่อให้เป็นหลักเดือนหลักปีหรือหลายๆปีก็ตาม สุดท้ายคุณกับเขาก็ไม่สามารถตัดขาดกันได้ สองเหรียญ The Wheel of Fortune มันมีแต่วงกลมที่วนกันอยู่อย่างนั้น อาจจะมีปัญหากันบ้าง ห่างหายกันไปบ้าง ความสัมพันธ์สะดุดหยุดลงบ้าง แต่สุดท้ายมันก็จะวนกลับมาหากันเสมอ ดังนั้นครั้งนี้ก็เช่นกัน แต่การกลับมาในครั้งนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ เพราะ The Wheel of Fortune ขึ้นมา นั่นแสดงว่าช่วงนี้การปรับเปลี่ยนระหว่างคุณกับเขาในครั้งนี้ มันจะเป็นการปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่จะทำให้คุณสามารถมีความสุขมากกว่าเดิมได้ The Moon จ๋ามองว่าสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขได้นั่นก็คือความชัดเจน เพราะที่ผ่านมาถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะรักรักเลิกเลิกอยู่ในความสัมพันธ์กันมานาน อยู่ในความสัมพันธ์กันมาหลายครั้งหลายหน แต่คุณไม่เคยได้รับความชัดเจนในความสัมพันธ์ ไม่เคยได้รับความชัดเจนในความรู้สึก เพราะเหมือนที่บอกบางครั้งเขาก็ทำเหมือนรักคุณ แต่บางครั้งมันก็ทำให้คุณสับสนว่าตกลงรักกันจริงไหม มันเลยทำให้คุณมีแต่ความสงสัย มีแต่ความไม่ชัดเจน มีแต่คำถาม แต่ The Wheel of Fortune ตามด้วย The Moon การกลับมาในครั้งนี้ ทุกอย่างมันจะกระจ่างชัดขึ้น คุณจะได้รับสถานะ ได้รับความชัดเจน อะไรที่มันติดค้างในใจ อะไรที่มันค้างคาในใจ คุณจะได้รับคำตอบ คุณจะได้รับสิ่งที่สมควรได้รับจากคนคนนี้ ไนท์ถือไม้เท้า เขากำลังจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้นะคะ จะมองว่า ภายในสองวัน สองสัปดาห์ แต่ช้าที่สุดไม่เกินเดือนมีนาคม คนคนนี้จะติดต่อคุณมาอีกครั้ง บางครั้งอาจจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับว่าคุณกับเขายังมี ยังมีบ่วงกรรมต่อกันมากน้อยแค่ไหน คุณอาจจะต้องไปจัดการอารมณ์ของตัวเอง เขาก็ต้องไปจัดการอารมณ์ของเขาและถามความรู้สึกของตัวเองให้ชัดเจน ก่อนที่จะกลับเข้ามา แต่เร็วที่สุดคือภายในสองวัน สองสัปดาห์ หรือสองเดือน แต่ไม่เกินเดือนมีนาคมที่คนคนนี้จะติดต่อคุณกลับมาอีกครั้ง เพื่อกลับมาขอโอกาสและกลับมาวนเวียนในชีวิตของคุณ สองถ้วย จริงๆเขารักคุณนะคะ การที่เขายังวนเวียนออกไปไหนจากคุณไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็น safe zone ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นบ้านหรือคุณเป็นของตายสำหรับเขา แต่จริงๆแล้วคนคนนี้เขารักคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนเดียวที่สามารถเติมเต็มความรักความรู้สึกของเขาได้ การมีคุณอยู่ในชีวิต การมีคุณอยู่ข้างๆ มันทำให้เขามีความสุขและรู้สึกดี ดังนั้นการกลับมาของเขาทุกๆครั้งนั่นคือเขารักคุณ เพียงแต่ที่ผ่านมาเขาอาจจะยังไม่นิ่งทางอารมณ์ เขาอาจจะยังไม่รู้สึกตัวว่าเขารักใครกันแน่ เขาอาจจะยังมีความรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับความสัมพันธ์ใหม่ๆอยู่เสมอ ดังนั้นในการกลับมาในครั้งนี้เขาเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่าเขารักคุณจริงๆ เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น The Wheel of Fortune มันจะทำให้คุณได้เจอสิ่งที่ดีขึ้นในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะการได้รับความชัดเจน การได้รับสถานะ หรือแม้กระทั่งการที่เขาพร้อมแล้วที่จะหยุดที่คุณ เพราะในวันนี้คนคนนี้รู้สึกตัวแล้วว่าเขารักคุณจริงๆ และเขาก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงตัดคุณไม่ขาด ทำไมเขาถึงกลับมาหาคุณทุกครั้งที่เลิกลากันไป คนคนนี้ปกติเขาไม่เคยกลับไปหาคนเก่านะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเอาเขานะคะ แต่เขาไม่เคยคิดที่จะกลับไป มีคุณคนเดียวเท่านั้นที่เขาวนเวียนกลับมาหาซ้ำๆ นั่นเป็นเพราะเขารักคุณและในวันนี้เขาก็รู้คำตอบของตัวเขาเองแล้วว่าทำไมเขาถึงต้องกลับมาหาคุณแล้วหลุดพ้นจากคุณไม่ได้ นั่นเป็นเพราะเขายังรักคุณอยู่ The Fool หลังจากนี้การกลับมาในครั้งนี้มันอยู่ที่ตัวคุณตัดสินใจนะคะว่าจะกล้าเสี่ยงให้โอกาสเขาไหม จะกล้าเสี่ยงที่จะพิสูจน์ความรู้สึกของตัวคุณและตัวเขาอีกครั้งไหม หรือคุณจะปล่อยวางมันเอาไว้แล้วเดินหน้ากับอนาคตที่คุณมองไม่เห็นหนทาง หรือคุณอยากจะออกไปตื่นเต้นไปค้นหาตัวเอง แล้วปล่อยวางคนนี้เอาไว้ ต่อให้ผูกพันกันแค่ไหนคุณก็ขอปล่อย คุณขอหลุดพ้นแล้วออกไปเจอคนใหม่ๆที่จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากกว่านี้ เพราะคุณมองว่าสุดท้ายคนคนนี้มันก็จะต้องอยู่ในจุดที่เลิกกันกลับมาหากันซ้ำๆ คุณรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่สามารถราบรื่นยืนยาวยืนยาวได้ตลอด มันจะต้องมีรักๆเลิกๆกันแบบนี้อีกไม่รู้กี่ครั้ง ซึ่งคุณก็เหนื่อยแล้วในตอนนี้ ดังนั้นถ้าหากคุณอยากเสี่ยงเปิดโอกาสให้ตัวเองไปเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งความเสี่ยงที่จะอยู่กับตัวเองแล้วไม่มีใครเลย คุณก็จะสามารถค้นพบความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งได้ ดังนั้นในความสัมพันธ์นี้คุณยังสามารถเป็นผู้เลือกและตัดสินใจได้นะคะ ต่อไปเรามาดูไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณกันนะคะ โซเมทเนื้อคู่ เขามองว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขานะคะ เขาถึงได้ตัดคุณไม่ได้ เขาถึงได้วนกลับมาหาคุณทุกครั้ง แอบมองแอบส่องอยู่ตลอดนะ ในตอนนี้เขากำลังพยายามมองดูชีวิตของคุณอยู่ เขายังไม่เคยปล่อยวางเรื่องของคุณเลยนะคะ ฉันจะดูแลคุณให้ดีที่สุด นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะทำในวันที่เขากลับมานะคะ ขอโทษที่ทำไม่ดีนะ และใบสุดท้ายแต่งงานกันนะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร คนที่เกิดวันที่หก สิบหก ยี่สิบหก ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ ใครคนที่จะเข้ามามอบความรักให้กับคุณในเร็วๆนี้ ซึ่งคนคนนั้นคือคนเก่า ถ้าหากคุณมองว่านี่คือพลังงานของคุณ น้อมรับพลังงานกลับไปนะคะ และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ